Minor Change ปี 2020 ครับ นอกจากนี้เสียงลมก็พอเข้ามาอยู่บ้างครับ ประมาณ 100 กิโลนะครับ คือใช้งานได้จริงครับ ภาพจะแสดงอยู่บนหน้าจอ 10 นิ้วนี้สำหรับ MG ZS ปี 2020 เขาตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นของปี 2017 ออกไปหมดเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ทอมมี่จากพ่อมดรถยนต์ วันนี้ครับเราจะมาทดลองขับรวมถึงรีวิวครับ MG ZS Minor Change ปี 2020 ครับ เราจะมาพูดถึงสมรรถนะในการขับขี่ครับ การควบคุมพวงมาลัยรวมถึงระบบต่างๆสำหรับ MG ZS นะครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร หรือว่า 1,498 ซีซีครับ แรงม้าอยู่ที่ 114 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดครับอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร 4,500 รอบต่อนาที แล้วเกียร์นะครับเป็นเกียร์ใหม่นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT 8 Speed นะครับ และคันนี้สามารถเติม E85 ได้อีกด้วยนะครับ การทดลองขับครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผมขับประมาณ 100 กิโลนะครับ ก็ได้ทดสอบอะไรหลายอย่างเลยนะ อย่างเช่น การควบคุมพวงมาลัยนะครับคุณผู้ชม การควบคุมพวงมาลัยผมว่ากระชับดีนะ แต่ว่าน้ำหนักอาจจะหนักไปหน่อยสำหรับสุภาพสตรีนะครับ เพราะตอนแรกที่ผมสัมผัสเฮ้ย มันรู้สึกแบบ แข็งๆหน่อยนะ แต่สำหรับผู้ชายอย่างผมคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นอกจากนี้นะครับ เครื่องยนต์ การเร่งนะครับ การเร่งถือว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าจังหวะเริ่มอะครับ speed ต้น จะดึงหน่อยจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะเนี่ยครับ นะครับ จะใช้เวลา หน่อยหนึ่งครับ แต่สำหรับใครอ่ะที่แบบขับอยู่เรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบเน้นความเร็วอ่ะคันนี้โอเคเลยนะ แต่สมมุติถ้าเราจะแซงคันหน้าอย่างเงี้ย ก็คือจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ นี่เดี๋ยวผมจะลองแซงให้ดูนะครับ ไปจากซ้ายก็ได้อ่ะเห็นนะ นี่เห็นไหม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ พอมาทำความเร็วได้แล้วอ่ะจะแซงได้ง่ายอยู่พอสมควร ล้ออลอยของ MG ZS นะครับ เป็นล้ออลอยขนาด 17 นิ้ว ใช้ยางโยโกฮาม่าขนาด 215/55 อันนี้เป็นเฉพาะแค่ตัวท็อปเท่านั้น ส่วนตัว C บวกกับ D บวกคือตัวต้นกับตัวรองท็อปจะเป็นขนาด 16 นิ้วครับ แต่ความนุ่มนวลช่วงล่างโอเคเลย ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam เบรกถือว่าโอเคเลย เมื่อกี้ผมก็ลองเหยียบเบรกแล้ว เดี๋ยวลองอีกทีนะครับผมลองเหยียบเร็วๆนะครับ แล้วก็ นะครับ ถือว่าโอเคครับ แม่นยำมั่นคงดี เบรกสำหรับตัว MG ZS นะครับ เป็นแบบดิสเบรกทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าด้านหน้าจะมีช่องระบายความร้อนให้ด้วยครับ จุดเด่นจริงๆอ่ะของตัว MG ZS อ่ะไม่ใช่ในเรื่องการขับขี่ แต่มันคือเรื่องฟังก์ชันและฟีเจอร์ออปชันต่างๆ ซึ่งเขาให้มาเยอะมาก เดี๋ยวหลังจากทดลองขับครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวครับ ทั้งฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งภายนอกภายในให้คุณผู้ชมติดตามได้เลย การเก็บเสียงของตัว MG ZS ถือว่าอยู่ระดับกลางละกัน คือมันไม่ได้เงียบกริบ แต่ก็ไม่ได้ดังจนเกินไป อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมเหยียบคันเร่งนะครับ มันจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์อย่างชัดเจนเลยครับ นอกจากนี้เสียงลมก็พอเข้ามาอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าไม่ได้สังเกตแบบจับผิดอ่ะ ก็คงอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับ ราคานะครับ ลืมพูดเรื่องราคานะครับสำหรับตัว MG ZS นะ มีทั้งหมด 3 รุ่น มีรุ่นแรกคือตัว C บวก ราคาอยู่ที่ 689,000 บาท ตัวรองคือตัว D บวก ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท และตัวท็อปครับคือตัว X บวก ราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาท เมื่อกี้ก็ได้ลองเข้าโค้งบ้างแล้วครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าโอเคนะเกาะถนนได้ดีจริงๆ ผมชอบนะ ส่วนเรื่องเกียร์นะครับคุณผู้ชม ควบคุมได้ดีนะ และหุ้มด้วยหนังด้วย คือแบบโอเคอะผมติดใจมากชอบจริงๆอันเนี้ย ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเมื่อกี้ผมลองแบบเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรเงี้ยเฮ้ย แจ่มแจ่มครับ คันนี้จุน้ำมันได้ 48 ลิตรนะครับ แล้วอัตราสิ้นเปลืองจาก MG นะครับ ตัวเลขอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ นี่ครับนะมันจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ แต่เสียงเครื่องจะดังมากเลยนะ ถ้าเหยียบเกิน100อะครับ เรามาพูดถึงระบบอำนวยความสะดวกของ MG ZS ระหว่างขับรถดีกว่า ระบบแรกก็คือระบบ iSmart นั่นเอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ MG ทุกรุ่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงาน ซึ่งเป็นการสั่งงานด้วยภาษาไทยนะครับ อย่างเช่น คันนี้มี Sunroof เดี๋ยวผมจะให้ MG เปิด Sunroof การที่จะเปิดนะครับ ต้องทักทาย MG เหมือน Siri ครับ ใช้คำว่า Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิด Sunroof เป็นไงครับคุณผู้ชม อารมณ์ดีไหมอยู่ดีๆก็อยากเปิด Sunroof โอเคครับ เดี๋ยวปิดดีกว่า Hello MG Hello MG
ฉันอยู่นี่
ปิด Sunroof
อะไรคะ
ปิด Sunroof
ขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
ปิด Sunroof
โปรดลอง ฉันขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
แน่นอนว่าหลักๆแล้วของ MG เราต้องพูดถึงระบบ iSmart ซึ่งเป็นระบบสั่งการด้วยภาษาไทยเป็น voice command เราสั่งการได้หลากหลายมากมาย ว่ามันจะเป็นเรื่อง แอร์ เรื่อง Sunroof ที่ผมสาธิตให้ดู ไม่ว่าจะเป็นเปิดกระจก ปิดกระจกได้หมดเลยนะครับ คือแบบโอเค จะฟังเพลงเพิ่มเสียงคือได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือในระบบ iSmart และจุดไฮไลท์นี่ครับ มีแผนที่ให้ด้วยและที่สำคัญหน้าจอครับเป็นทัชสกรีน 10 นิ้ว คือใหญ่เบ้อเร่ออลังการมากๆ มากๆจริงๆ คือแบบโห เห็นแล้วสบายตาครับคุณผู้ชม หน้าจอ 10 นิ้วนี้มีให้ทุกเกรดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวต้น C บวก D บวก X บวก มีให้หมดเลย แต่ว่าระบบ iSmart จะมีให้เฉพาะแค่ตัวรองท็อปกับตัวท็อปเท่านั้น ก็คือ D บวกกับ X บวกเท่านั้น ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ดิจิทัลเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ ซึ่งก็สบายตาเช่นกัน ผมดูแล้วแบบเฮ้ยโอเคเลยนะ ชอบมากชอบมาก คือแบบมันใหญ่มันกว้าง มองโอเคเลย ส่วนเรื่องเบาะผมบอกเลยว่านั่งสบายจริงๆ เนื่องจากตัวนี้เป็นหนังด้วยนะ คือแบบเฮ้ย คือเวลาผมนั่งอะถ้าผมรู้สึกไม่สบายคือมันจะปึ้งได้ feeling คือสังเกตได้เลยอะแต่เนี้ยคือแบบผมรู้สึกโอเคนะและที่สำคัญอะคือมันไม่ได้กระชับเกินไป คือแบบมันไม่ได้ฟิตกับตัวพอดีอะคือมันมีพื้นที่กว้างอยู่สำหรับคนที่แบบตัวใหญ่ ก็นั่งได้สบายไม่ต้องกังวลเลยเรื่องนี้คือแบบชอบนะนั่งสบายจริงแล้วเหมือนมันจะแบบเซตไว้แบบล็อกตัวเรานิดนึงด้วยเพื่อความปลอดภัย คือสรุปแล้วคือทั้งสะดวกแล้วก็ปลอดภัย โอเคเลยนะสำหรับเรื่องเบาะผมว่าแบบ ฟินจริงฟินจริง ส่วนแอร์ทั้งหมดจะมี 4 ช่อง ตรงกลาง 2 ช่องจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ด้านข้างซ้ายกับขวาจะเป็นแบบวงกลมนะครับ ถ้าถัดลงมาจากตัวมอนิเตอร์นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมมอนิเตอร์นะครับ เป็น home นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องอุณหภูมิ ซึ่งผมว่าโอเคไม่ได้เกะกะและดูหรูครับ ลงมาข้างล่างก็จะมีช่อง USB ให้ 2 ช่อง แล้วก็ที่เสียบไฟนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถวางของได้อีกด้วย อันนี้ก็คือกุญแจของตัว MG ZS นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล้องเปลี่ยนเลนครับ คือใช้งานได้จริงครับ ภาพจะแสดงอยู่บนหน้าจอ 10 นิ้วนี้ แต่ปัญหาคือมันขึ้นบ้าง และบางครั้งก็ไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม ส่วนกระจกฝั่งผู้ขับขี่จะเป็นแบบไฟฟ้าอัตโนมัติ ทั้งเปิดและปิดเลยครับ นะครับ อย่างนี้ครับ แต่ว่าด้านอื่นๆจะเป็นแบบแมนนวลหมดเลย ถ้าเราเทียบกับบอดี้ตัวรถของ MG ZS นะครับ คู่แข่งก็จะมีทั้ง Mazda CX-3 Honda HR-V รวมถึง Toyota CHR หลักๆ คือจะมี 3 รุ่น อันนี้คือพูดถึงตัวบอดี้ของตัวรถนะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์หรือว่าพละกำลังนะ ถ้าพูดถึงพละกำลังแล้ว ก็จะเป็นหมวดพวก Eco Car ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1,500 แต่ที่ผมพูดไป CX-3 HRV หรือ CHR เนี่ย คือหลักๆ คือจะเปรียบเทียบกับตัว MG HS แต่สำหรับใครอ่ะที่ไม่มีงบสำหรับตัว MG HS หรือว่ารุ่นใน segment นั้น เพราะว่า segment นั้นราคาจะอยู่หลักล้านเลย ก็มาดูตัว MG ZS คันนี้ได้ เพราะว่าตัว MG ZS คันนี้เรียกว่าเป็นรถไฮไลท์ของ MG เลยก็ได้นะ เพราะว่าตั้งแต่คันนี้เปิดตัวมานะ โอ้โห คนหลากหลายมากมายนี่แบบให้ความสนใจเยอะจริงๆ เพราะว่าฟีเจอร์ดีไซน์กับราคานี่คือแบบโอ้โห มันโดนมากเลย แต่ถ้าจะตินะก็คืออาจจะเป็นเรื่องระบบต่างๆ ที่อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ตามที่เห็นข่าวกัน คืออาจจะมีปัญหาได้ในการใช้ระยะยาวนะครับ รวมสำหรับ MG ZS อะถือว่าเป็นรถที่ดีและคุ้มค่าจริงๆ แต่จุดหนึ่งที่ต้องสังเกตก็คือบริการหลังการขายครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือหน้าจอผู้ขับขี่ครับ คือแสดงหลายอย่างครับ อย่างหนึ่งที่แสดงที่ผมชอบก็คือสภาพของรถครับ เช่นลมยาง สมมุติถ้าลมยางของเราไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดมีปัญหา มันจะมีสัญญาณแจ้งเตือนครับ อันเนี้ยคือแบบเป็นระบบของรถ Luxury เลยนะ คือชอบจริง ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมารีวิวทั้งฟีเจอร์รวมถึงดีไซน์ภายนอก เริ่มจากไฟครับ ไฟหน้าไฟ Daytime Running Light ไฟท้ายรวมถึงไฟเบรกที่ 3 เป็นแบบ LED หมดเลยครับ อันเนี้ยคือมีให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกเกรดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว C บวก D บวก X บวกคือมีให้หมดเลยครับ นอกจากนี้คันนี้ก็มีไฟตัดหมอกคู่ด้วย มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้อีกด้วยครับโหเรียกว่าระบบนี่จัดเต็มจริงๆ กระจังหน้ากันชนคือเปลี่ยนเลย ความเฉียบความคมคือดูดีมากครับสำหรับคันนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับ MG ZS ปี 2020 เขาตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นของปี 2017 ออกไปหมดเลยครับ ถ้าเทียบกับตัวปี 2017 นะ คุณผู้ชมอาจจะเรียกว่าเป็นรถสปอร์ต SUV แต่สำหรับรุ่นนี้ผมว่าไม่ครับ ผมว่าจะเป็นแนว Luxury หรูมากกว่านะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะไม่มีให้นะครับ แต่ด้านหลังจะมีให้ทั้งหมด 3 จุดที่ผมดูนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์อย่างที่บอกก็คือเรื่องฟีเจอร์หนึ่งในนั้นก็คือระบบกล้อง 360 องศา คือตัว X บวกคือตัวท็อปจะมีกล้อง 360 องศาให้ด้านหน้านะครับ กล้องจะอยู่ตรงโลโก้สำหรับด้านข้างจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ และด้านท้ายก็จะอยู่ตรงทะเบียนรถนะครับ แต่สำหรับตัว D บวกคือตัวรองท็อปจะมีแค่กล้องถอยหลังเท่านั้น ส่วน C บวกจะไม่มีกล้องให้เลยนะครับ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวติดมาด้วย และสีของกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้แต่ว่าจะมีกรอบสีดำให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายจะมีกันชนท้ายเป็นดีไซน์ใหม่ให้อีกด้วยสำหรับด้านท้ายแล้วผมว่าจะดูแนวสปอร์ตนะครับ แต่สำหรับด้านหน้าอย่างที่บอกไว้ก็คือจะดู luxury นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ MG ZS แต่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกเกรดอะไรดี ผมแนะนำว่าให้เลือกตัวท็อปคือตัว X บวกหรือว่าตัวรองท็อปคือตัว D บวกครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีงบเท่า 799,000 บาท ก็เอาตัวรองท็อปไปเลย เพราะว่าฟีเจอร์ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก หลักๆ แล้วก็จะเป็นแค่เรื่องเบาะไฟฟ้า กล้อง 360 องศา Sunroof มีอยู่แค่ประมาณนี้เอง นอกนั้นจะคล้ายกันมากเลยครับ หลังจากได้รีวิวภายนอกแล้วครับคุณผู้ชมผมก็ได้ขับรถเล่นมาสักพักหนึ่งตอนนี้เรามาพูดถึงภายในกันบ้างครับ ภายในโทนนะครับจะเป็นสีดำกับสีน้ำตาลอ่อน นะครับ หุ้มด้วยหนังและเป็นวัสดุ soft touch อันนี้มีเฉพาะแค่ตัวท็อปคือตัว X บวกแล้วก็ตัวรองท็อปคือ D บวกเท่านั้น ส่วนตัวต้นคือ C บวกจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย พูดถึงเรื่องสีนะ สีดำอ่ะผมโอเค แต่สีน้ำตาลถ้าใครชอบความเข้ม ความดุดันของภายในอ่ะผมว่าสีน้ำตาลเนี่ยน่าจะเข้มกว่าหน่อย แต่ว่าถ้าใครแบบชอบความสีสันแบบไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยสปอร์ตสีเนี้ยโอเค อันนี้คือแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบเลย แต่สำหรับผมผมก็ชอบแบบนี้นะ มันดูมีสีสันมีชีวิตชีวาดี ต่อมาคือเรื่องเบาะครับ เบาะก็เป็นโทนสีเดียวกับ บอดี้ของตัวรถ เช่นเดียวกันเป็นหนังหมดเลย แต่ว่าถ้าตัวต้นจะเป็นแบบผ้านะครับ แล้วนอกจากนี้เบาะฝั่งผู้ขับขี่จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่นี่มีให้เฉพาะแค่ตัวท็อปเท่านั้น นอกนั้นจะเป็นแบบ manual ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องพวงมาลัยครับ พวงมาลัยของ MG ZS ก็เป็นแบบ Multi Function ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นพวกควบคุมเสียง ส่วนฝั่งขวานะครับก็มี Voice Command อีกด้วย ซึ่งก็อยู่ในระบบ iSmart ของ MG นั่นเองจุดไฮไลท์เลยครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องหน้าจอครับ Touchscreen 10 นิ้ว ไฮไลท์ทำไม เพราะว่าเป็นขนาด 10 นิ้วและที่สำคัญมีให้ทุกเกรดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น C บวก D บวก X บวกมีให้หมดเลยครับ คือคุณจะซื้อเกรดไหนก็ตาม หน้าจอนี้คุณได้แน่นอนครับ มีระบบอะไรบ้าง เรามาดูครับ อย่างแรกที่เห็นก็คือเรื่องอุณหภูมิ แผนที่ Audio Media นะครับ แล้วถ้าเราถัดมาดูด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเลือกข้อมูลส่วนตรงนี้คือจะเป็นเรื่องโปรไฟล์ของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถ สีของรถ เกรดของรถนะครับ คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย นอกจากนี้ Android ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกัน ระบบนี้มีให้ทุกเกรดเช่นกัน C บวก D บวก X บวกมีให้หมดเลย แจ่มมากครับ ถัดลงมาครับคุณผู้ชม เรามาดูว่ามีระบบอะไรบ้างครับ นี่ก็มีพวกโทรศัพท์นะครับ โฟลเดอร์แบบเสียบ USB อะไรแบบนี้ แต่ถ้าถัดไปทางขวานะครับ 360 เรามาดูกัน นี่คือกล้อง 360 องศานะครับ ภาพชัดแจ๋ว กว้างดีมากๆครับ คือปกติเวลาเราเห็นหน้าจอแบบนี้บางทีภาพจะมืดไป หรือว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่สำหรับผม ผมว่าอันเนี้ยโอเค และเทียบกับราคาคุ้มค่าครับ นอกจากนี้ถ้าเราจะปรับก็ดูได้ครับ อันนี้เห็นรอบคันเลย อู้แจ่มจริงแจ่มจริง แต่ถ้าอยากได้กล้องมองหลังเลยนี่ครับ เพียงกดเป็นถอยหลังนี่ครับ นี่คือกล้องนี่ครับ ถ้าอยากได้แบบเต็มจอก็สามารถกดได้ แต่ถ้าอยากได้แค่ครึ่งก็ไม่เป็นไรก็กดตรงนี้ครับ ง่ายๆนะครับ นอกจากกล้อง 360 องศาที่เรากดตรงหน้าจอแล้ว เราสามารถกดตรงเกียร์ตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มจะอยู่ข้างบนเกียร์นิดนึงนะครับ ตรงนี้เองสามารถกดได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเกียร์นะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับ สวยดูหรูครับแอบสปอร์ตด้วยนะครับ ต่อมาก็มีที่วางแก้ววางของตรงนี้ผมว่าโอเคเลยครับ ช่องโอเค สะดวกสบายกระทัดรัดดี แล้วตรงนี้ที่เพิ่มมาก็คือที่วางแขนนะครับ ก็มีช่องไม่ได้กว้างมากนัก แต่ก็พอใส่ของได้อยู่นะครับ แต่ผมชอบเรื่องสีเรื่องวัสดุครับ มันเท่ดีมันเท่ดี ส่วนระบบความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ มีระบบเยอะมากมายเลย แต่ว่าจะมีอยู่ 2-3 ระบบที่มีให้เฉพาะแค่ตัวท็อปเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นตามหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมวัสดุเดียวกับด้านหน้าหมดเลย จะเป็นโทนสีดำกับสีน้ำตาลอ่อนนะครับ เป็นหนังหมดเลยเช่นกัน พื้นที่วางขาผมบอกเลยว่ากว้างครับ คือแบบนั่งได้ 3 คนเลยด้วยซ้ำไป คือบางคันอะเรานั่งได้แค่ 2 คนและคนนั่งตรงกลางอาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่ แต่สำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่ากว้างครับ แต่น่าเสียดายครับคุณผู้ชมว่าด้านหลังมีแค่ที่เสียบช่อง USB แล้วก็ช่องวางเหรียญเล็กน้อยๆไม่ได้มีแอร์ให้ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ เทียบกับราคาตัวท็อปนะ 799,000 บาท ถ้ามีแอร์นี่คือแบบโอ้โห ซื้อคุ้มมาก คุ้มจริงๆ แต่พูดถึงโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงเบาะตรงกลางก็ไม่ได้มีที่วางแก้วหรือวางแขนให้ แต่ผมว่าก็ไม่ได้ติดขัดอะไรในเรื่องนี้นะ เพราะว่า อื่นๆเขาให้มาเต็มจริงอ่ะต้องยอมรับเลย และที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างครับ สามารถใส่กระเป๋าได้ 3-4 ใบเลยสบายเลยครับ อันนี้ก็คือการรีวิวและทดลองขับ MG ZS Minor Change ปี 2020 นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามไม่ว่าจะเกี่ยวกับการทดลองขับ หรือว่าการรีวิวทั้งภายนอกภายในฟีเจอร์ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมอยากให้ทอมมี่รีวิวรถคันไหนเป็นคันต่อไปก็แจ้งมาได้เช่นกันครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ